ก็อยู่กับลีแล้วแต่ยังไม่ได้กินกับลีเลย กินต่อหน้าท่านเลย บูชาไฟกระมาโหกระมาโอ้ยเฮียไฟไหม้ค่ะ
พี่เคยเกลียดใครปะ
เกลียดสุดๆก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาป้าถ้าเขาไม่ชอบอ่ะ
แสดงออกไง สมมติว่าเขามาบูลลี่พี่พี่ก็ไม่โกรธหรอ
มันไม่ได้สะท้อนเรา มันสะท้อนเขาปะ
แล้วมีแม้เสียความมั่นใจอะไรเงี้ย
มั่นใจมากเลยอ่ะ
ก่อน record คุยกันรู้สึกถึงความ introvert กันทั้งคู่
คือคนอ่ะมองภาพว่าเราเป็นนางออกไปเจอผู้คนแต่มานั่งนึกในหัวใจตัวเองแล้วอะชอบอยู่คนเดียวว่ะ
เหมือนเราหาเจอแล้วว่าเฮ้ยเราอยู่เงียบๆของเราคนเดียว happy กว่า
แต่ก็ไม่ได้เกลียดใครนะ
ไม่ได้โกรธใครนะไม่ได้โกรธนะ
ไม่ได้เกลียดนี่ใช่ปะ
ไม่ได้
หรือเกลียด
ไม่เกลียดเลยรักค่อนข้างรักมาก อยากให้
งั้นเราให้เขาเต้นไปก่อนเลยยังไม่
เราปล่อยเขาเราแกล้งเขาดีกว่าเนาะเราแกล้งเขา
ให้เลยเหรอ <laughs> มาก็ได้ยืนลำอยู่ถวายท่านไง
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะลีรายการอะไรอ่ะลี
สวัสดีฮะ กินลีอยู่ลีครับ
ชื่อมันก็ปังแล้วไงกินลีอยู่ลีขยมลี
ลีอยู่ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
เอาไม่ก็เหรอ เราต้องกินจริงๆเลยปะ
ของเราก็จะมีเรื่องของการกินด้วย
ก็คือเริ่มจากต้นคอเลยแล้วกันอะไรเลย
ทีนี้เราต้องเลือกว่าเราต้องกินอะไรนะฮะ
ก็คืออะไรของเซ่นไหว้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่นี่มีอะไรบ้างพี่เคยมามูไหม
คือที่เนี่ยเป็นที่ที่เป็นจุดศูนย์รวมของความศรัทธาสายมูสายปังต้องมาที่นี่
เมื่อก่อนตอนผมเรียนคอนโดมอยู่ตรงนี้ตรงข้ามแล้วผมมาหาของกินที่นี่แต่เพราะว่าผมไม่เคยแวะมามูตรงนี้
เป็นอะไรทำไมไม่ข้ามมาหน่อย
คนเยอะ
คนเยอะใช่ไหม
คนเยอะ
แต่คนมันเยอะจริงลี
คนเยอะจริงตลอดเวลาด้วยตรงเนี้ย
แต่ว่าที่เนี่ยคนอ่ะจะมาเยอะมากไม่ใช่แค่คนไทยนะคนต่างชาติอ่ะเขาจุดมุ่งหมายในการมูในประเทศไทยอ่ะเขาก็จะมาที่แยกตรงนี้
ถามพี่ก่อนปกติพี่มูบ่อยแค่ไหน
เราอ่ะจะเป็นคนที่ศรัทธาในสิ่งเหล่านี้แต่ถ้าจะบนจริงๆอ่ะจะบนกับงานใหญ่ๆที่อยากได้จริง
คือพี่ไม่ได้แค่มูธรรมดาพี่บนด้วย
ๆบนเลย
บนเลยเหรอเช่นงานไหนอะ
คือมันจะมี casting แล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นงานที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตอันเนี้ย
ไดอารี่ตัวซี่ใช่ไหม
บน ใช่คนไม่รู้นะในวงการบันเทิงคิดว่าความสามารถดวงค่ะเนาะ เดี๋ยววันนี้
ก็ อ่ะ
มันเป็นรายการเทปแรกของลีอ่ะ
ใช่ใช่เทปแรกของผมเอง
แล้วก็มันขนลุกแล้วนะ
ขนลุกเราด้วย
จะปังมากอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
จะเป็นรายการหลักของช่องเลย
ไม่ต้องเอาถึงขนาดนั้นก็ได้
เอาเหรอเหรอเหรอ รายการนี้จะมาดีเลย
รายการนี้มาดีเลยเนาะรู้สึกแล้วเซนมา
เดี๋ยว เซ็นมา
เซนมา
เนี่ยเหงื่อแตกเต็มเลย
ร้อน <laughs> อันนี้ร้อนต้องเริ่มต้นที่
ร้อน หลายๆคนน่ะลีเขาอะจะให้เราอะจุดธูปใช่ป่ะเวลาพี่ขออะพี่จะรู้สึกว่าท่านมีบุญบารมีมากๆใช่ป่ะเราก็จะแนะนำตัวท่าน
อ่ะ ครับ นายธงชัย
สวัสดีจ้าแล้วจ้าด้วยนะสวัสดีจ้าท่านองค์พระพิฆเนศที่แยกห้วยขวางและที่ใดๆทุกมุมโลกข้าพเจ้าชื่อเกิดวันไหนเดือนไหนปีอะไรเวลาไหนบ้านอยู่ตรงนี้ลักษณะห้องเป็นแบบนี้นอนหมอนด้วยหมอนนี้
เหรอ บีบละเอียดเลยโอ้ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
ละเอียดบีบละเอียดเลยแล้วทำหน้าที่การงานอะไร
อ๋อ
แล้วก็บอกเลยว่าจะเอาบุญบารมีที่เลี้ยงดูตัวเองโดยสุจริตเลี้ยงดูพ่อแม่ขอให้บุญนั้นน่ะที่เป็นบุญเนี่ยส่งถึงท่าน
อืม อืม ต้องเน้นว่าส่งถึงท่าน
ใช่เพื่อให้ท่านน่ะมีบุญบารมีมากยิ่งขึ้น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 ไป
อ๋อใช่
อวยท่านก่อน
ไว้ก่อน
แล้วขอให้บุญนั้นน่ะส่งถึงตัวข้าพเจ้าด้วย
คือปกติแล้วผมก็ไปแบบว่าองค์พ่อพิฆเนศข้าพเจ้าในฐานะโลกคุณสมบัติมาน้อมถวายบุญที่เคยทำมาแล้วก็ขอพรแค่นั้นเองเวลาผมทำแค่นี้
นี่ไงเหมือนกันเลย
ใช่ปะ อันนี้ก็คือน้ำแดงและ
นาโนม
นม
เห็นไหมล่ะมาเลย
ท้องฟ้าเปลี่ยนสีเลยนะ
ท้องฟ้าเปลี่ยนสี
มาลัยไว้ที่พระบาทนะครับผม
ได้เลยจ้ะ แม่มายืนอะไรตรงนี้
แม่ตรงนี้ยืนทำไม
พอดีเห็นทางคุณมากราบไหว้องค์พระคเนศเผื่อว่ามีอะไรจะให้คำแนะนำ
อ๋อมาคอยให้คำแนะนำ
เรื่องของเรื่องแม่จุ๋มอ่ะก็คือเจ้าของเทวาลัยที่นี่
จะเตรียมจะดูแล
นั่นแหละ
ค่ะที่ทุกคนมากราบไหว้กันนะแม่
ครับ
แล้วแม่มีทริคไหม
เออ
สมมติว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะลิงก์ไหมแต่ทำยังไงให้พ่อมันลิงก์กับเรา
การที่จะทำยังไงให้ท่านเมตตาเรา
ใช่ค่ะแม่
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะใจเราศรัทธา
ใจเรา ศรัทธาเรื่องของศรัทธา
มาด้วยใจแล้วพอมาถึงปุ๊บถวายท่านเสร็จจับพระบาทท่านเล่าให้ท่านฟังให้หมดเลย
อุ้ยยังไม่ได้จับเลย
คือจับพระบาทท่านแล้วก็พูดเลย
ตอนนี้เริ่มหิวยัง
ก็อยู่กับลีแล้วแต่ยังไม่ได้กินกับลีเลย
ยังไม่ต้องกินกับผมด้วยคือรายการของเราคือกินลีอยู่ลีก็จะมีการกินด้วยนะ
ใช่สิ กินต่อหน้าท่านเลยท่านคะถ้าจะมีใครมาให้รักหนูขอคนที่ผิวพรรณรูปร่างความน่ารักทั้งหัวอกหัวใจขอให้เป็นแบบลีได้ไหมคะ
พี่ชายผมคล้ายผมมาก
สุดท้ายได้ลุงจ้า
หิวแล้วใช่ไหม
หิว
มีร้านแนะนำป่ะ
เวิร์กเนี่ยกลางวันมันยังไม่เปิดมีร้านหนึ่งหมูกระทะ
ใช่ หมูกระทะ
ชัยยาหมูกระทะแถวบ้านอยู่หลังจันเกษมคือมันเป็นร้านที่แบบว่าเด็กหอแว้นมอเตอร์ไซค์มากิน
ก็คือร้านชายาหมูกระทะซอยรัชดา36ใช่ไหม
ใช่
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลยดีกว่า
ไปเจอกันเลยจ้าหิวสุดๆบุ้ม
หิวแล้ว ตอนนี้อิ่มบุญมากเลยนะครับเมื่อกี้ไหว้กันจัดชุดใหญ่เต็มที่เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่ปิงปองกันครับเห็นว่าเขาเพิ่งไปทริปที่ญี่ปุ่นมานะครับตั้ง10วันผมอยากรู้เรื่องราวในชีวิตของเขาว่ามันเป็นยังไงฮะแต่ว่าตอนนี้ผมด้วยความเสื้อร้อนนะแล้วอากาศร้อนมากเหงื่อเต็มมากเลยขออนุญาต
ไม่ไหวหรอ
ขอเครื่องดื่มที่ทำให้ผมรู้สึกสดชื่นได้ไหมครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับโพคาริสเวทครับเครื่องดื่มไอออนดิงนะครับคุณภาพมาตรฐานจากญี่ปุ่นมีส่วนประกอบนะครับที่เป็นแร่ธาตุใกล้เคียงกับของเหลวในร่างกายมนุษย์นะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมได้เร็วขึ้น 2.3 เท่าเลยนะฮะแล้วก็คือที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือสามารถดื่มได้ทุกที่นะครับทุกเวลาทุกกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานมาเหนื่อยๆนะครับรู้สึกอ่อนเพลียก็ดื่มได้นะครับหรือว่าออกกำลังกายมาอย่างผมเนี่ยเหงื่อออกเนี่ยก็รู้สึกว่าดื่มได้นะครับแล้วสดชื่นแน่นอนนะอากาศร้อนๆอย่างนี้ยิ่งช่วยบรรเทาอาการร้อนได้ดีมากครับ
สดชื่นไหมจ้า
สดชื่นมากอันนี้ช่วยผมได้เยอะมากจริง
เอาจริงเอาจริง
จริงๆหาซื้อได้ง่ายมากนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับรวมถึงห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปครับแล้วก็ Official Store ของ Lazada และ Shopee ครับ
อุ้ยไฟมาแล้วค่ะ
เปรี้ยวๆมาแล้วมาแล้ว
บูชาไฟกระมาโหโอ้ยเทียบไฟไหม้ค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านชายาหมูกระทะน้ำจิ้มรสเด็ดซึ่งมีบริการส่งถึงบ้านด้วยทำไมต้องร้านนี้
ใช่ครับ บ้านกูอยู่ตรงนี้ค่ะข้างหลังจังหวะเลนเนี้ยจะเป็นเลนที่แบบไปออฟฟิศใกล้ๆแล้วก็จะผ่านร้านนี้ตลอดตรงนี้มันคือหลังจันทร์เกษมทุกคนน้องๆมหาลัยเนี่ยก็จะมานั่งปิ้งกินกัน
อ่า อ่า ผมคาดหวังมากว่าพี่จะตอบว่าแบบเพราะว่าเจ้าของร้านหล่อ
ล
พนักงานในร้านหีล่อ
อันนั้นมันเป็นการคาดหวังของคำตอบตอนยังวัยรุ่นตอนเมื่อ7 ปีก่อนตอนเมื่อ7 ปีก่อนนะว้ายร้อนร้อนอีลีมึงต้องมีสติค่ะนี่เห็นป่ะแต่ทรงก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นป่ะทั้งคนเสิร์ฟคนกินมันก็คือเสียว
อ๋อตอนยังวัยรุ่น อ๋อตอนยังวัยรุ่น ตรงอย่างนี้ตรงนี้ อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
เอาจะไปรออะไรอ่ะ อันนี้คือชายแท้กางเกงแบงๆเข้าใจป่ะ
อ่า
แล้วจะสังเกตได้เลยว่าเขาเนี่ยจะมีการใช้สบู่เขียวยี่ห้อนกแก้วแล้วกางเกงในต้องเป็นกางเกงใน
นก แก้ ว ลอโซ่
สู้
คือผมผ่านจุดนั้นมา
ผ่านจุดที่เป็นเกย์
จุดที่ได้ใช้ของพวกนั้นด้วย
เลิศ คนแถวนี้ที่มากินน่ะที่บอกว่าทำไมถึงมาชอบกินร้านนี้เพราะว่าคนที่มากินที่นี่เป็นเด็กมหาลัยที่ใส่แบงๆแล้ว
เด็กมหาลัย โอเค
ถูสบู่นกแก้ว
พี่เขารู้ตัวป่ะว่าพี่ดูเขาบ่อยมาก
ดูให้จะสุด คือบางทีขี้อย่างเงี้ยคือร้อนนะแต่ว่าไม่รู้ตัวนะว่ามันร้อนหรือพองแล้วเพราะว่าตามองสังเกตลูกค้าอยู่จริงฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นช่างฝีมือทหาร
อ๋อ ถาม แบบไหนเป็นไทป์ของพี่
ลีรู้สึกว่าเราอ่ะจะไม่ค่อยแทะโลมลีเลย
ก็คือผมดู
มึงหล่อเกินอ่ะหน้าอีลีมันสายแล้วผมมันเซ็ตแล้วมันคือมันหล่อเกินอ่ะเข้าใจปะอันนี้ก็จะรู้สึกว่าอวยพรให้ลีอ่ะได้เจอกับชะนีที่มันสมเหตุสมผลกัน
อ่า โอเค
แต่อีเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันเล่าร้อนมันชอบคนที่มันถึงเครื่องหัวเกรียนจมูกโด่งปากห้อยสิวมีชอบสุด
นั่นคือสเปค
สเปค
แล้วทำไมถึงต้องไปญี่ปุ่นคนเดียวได้ข่าวว่าไปคนเดียวมา11วัน
10
คือไปอยู่ๆก็คิดว่าเฮ้ยอยากไปอย่างเงี้ยหรอ
มันจะเป็นช่วงที่ทุกคนอะไปกันเพราะมันโหยหาลีนึกออกปะมึงออกไปไหนมาบางอย่างจาก
อ่า
3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ก็เต็มที่ก็เชียงใหม่
เชียงใหม่ตอนที่มันยังไม่เปิดเขาก็ไปกันได้ค่ะเนาะแต่เนี่ยรู้สึกว่าไปญี่ปุ่นน่ะแล้วเราสวย
สวยเพราะอะไร
เวลาทำอะไรแบบที่ทำที่ไทยอ่ะคนไทยมองเป็นข่าวแต่ถ้าทำที่ญี่ปุ่นอ่ะมันมีความรู้สึกแบบเนี้ย แล้วเราก็สามารถรู้ได้เลยว่าเขาไม่รู้จักเราแน่นอน
แต่มันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นของเขาถูกป่ะเขาชอบแล้วเขาก็มองเฮ้ยจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีนะพี่
นี่ก็เลยได้คำตอบว่าสิ่งที่คนญี่ปุ่นนะเขามีคืออะไรรู้ป่ะกาละเทศะหมายความว่าถ้าเขาอยู่ในบทบาทของการทำงานเขาจะใช้ทุกวินาทีอุทิศให้กับงาน
อ่ะใช่เพราะเขาเป็นคนจริงจังกับงานมาก
แล้วเวลาที่เขา
เขาทำไม
ทำอะไรที่มันแซ่บๆมันก็จะแซ่บแบบหมูกระทะชายาเลย
จริงเหรอ
ปกติไปก็แบบไปแต่งตัวไปทำอะไรบ้าๆบอๆไปบาร์หมีอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะแบบมีหมีกันแล้วเราก็แบบเป็นดูเป็น type เขาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเธอไปเนี่ยก็คือจะเลิศ
อ๋อบาร์หมี่หมายความว่าเป็นบาร์ของผู้ชายไซส์อวบ
เป็นเกย์นี่แหละที่เขาชอบเกย์ด้วยกันที่แบบหมีหมีบ้างกล้ามก็ได้หรือว่าอบอวบหรือว่าจะเป็นแบบอึ่งแตกเลยคือ1ร้านอะเปิดประตูเข้าไปอะมีโต๊ะเล็กแค่นี้แล้วตากล้องอะก็คือคนชงเหล้าส่วนเราอะก็คือเป็นคนที่จากไหนก็ไม่รู้อะมานั่งทุกคนไม่รู้จักกันแต่มันจอยกันตรงนี้ไงแล้วก็ดูฮอตเพราะว่ามันเล็ก
อ๋อ อวบ อ๋อ อ๋อแสดงว่าจริงๆแล้วพี่เป็นคนกินเหล้าอะดิใช่ป่ะ
ไม่กิน
แล้วเข้าไปไหมอ่ะ
ไปหาผัวนั่นแหละ
คือผมมาเคยเห็นนะตอนยุคนั้นที่ผมไป
เออ อุ้ยอันนี้ดีมากอีดีชิ้นนี้ดีมาก
ผมก็เข้าผับ ผม
นี่นะ
ก็เข้าผับออกมาคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบไปตู้กดน้ำอะมันมีน้ำโพคาริสเวทอะที่มันแก้แห้งอะเคยเห็นปะ
เออ เคยเห็น
คือต้องบอกว่าอันนี้ยอดนิยมมากที่นู่นนะคือญี่ปุ่นเขาแบบซื้ออะไรง่ายมากแบบเป็นตู้กดเลยตู้หยอดซึ่งอันนี้ก็มีเหมือนกันโพคาริสเวทครับ
ไอ้ที่มันเป็นฉลากฟ้าๆแล้วก็เป็นน้ำขาวๆ
ใช่ใช่ครับเอออยากรู้อย่างหนึ่งอะคือเห็นพี่เป็นคนตลกเนี้ยพี่เคยเกลียดใครปะ
เกลียดสุดๆก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาป้าถ้าเขาไม่ชอบอ่ะคนที่จะมาทำให้นี่เกลียดได้อ่ะคือน้อยมากเพราะว่าเราอ่ะอยู่มาในลักษณะของการที่เราอ่ะพยายามเข้าใจมนุษย์คนอื่นถึงเขาจะอุบาทชาติชั่วมาแต่อะไรใส่ใครแต่นี่จะหาเหตุผลมา
แสดงออกไง อ่า
support ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรที่เขาต้องทำอย่างนั้นและส่วนใหญ่มันจะชอบเจออ๋อ ที่เขามาทำแบบนั้นเพราะว่ามันต้องมีเบื้องหลังอะไรบางอย่างมาทำให้เขาเป็นอย่างนั้นน่ะแล้วพอเจอจุดที่เข้าใจอ่ะมันไม่ค่อยไปรู้สึกอะไรกับเขาเว้ย
แล้วถ้าสมมติว่าเขามาบูลลี่พี่เขามาด่าพี่อย่างเงี้ยพี่ก็ไม่โกรธหรอ
ก็มันไม่ได้สะท้อนเรา มันสะท้อนเขาปะถ้าเขามาทำอะไรอย่างนั้นน่ะ
แล้วมีแม้เสียความมั่นใจอะไรเงี้ย
มั่นใจมากเลยอ่ะ <laughs> มั่นใจมากเลยอ่ะไอลี
จริงเหรอก็คือไม่เสีย ก็คือไม่เสียเลยเหรอ
จะเสีย self ก็ต่อเมื่อสิ่งที่เขาพูดมาณ moment ตรงนั้นอะ มันจริงเหมือนกันนี่ว่ามันเป็นการรับฟังคอมเมนต์ที่มันทำให้เราปรับแก้อะไรบางอย่างอะ
อ๋อ
เช่นบางทีเราทำงานรายการอย่างเงี้ยใช่ถ่ายรายการอย่างเงี้ยจะ
ครับ
talk กระเทยหรือสารพัดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรามาดูปุ๊บแล้วสิ่งที่เขาพูดมาแบบเช่นเรามีอะไรภายในใจเยอะมากแล้วอยากจะพูดมันก็เลยเป็น
อืม
energy แบบออกออกออก
อ่าอ่า
เลยเป็นการพูดแทรกคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าบางทีเราก็เป็นพิธีกรไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่เพราะเราไปพูดแทรกแขกหรืออะไรอย่างเงี้ย
อื
ก็เลยอาจจะต้องเป็นส่วนที่เราต้องปรับแก้
ม เหมือนผมเองก็มีเหมือนกันเวลาเล่นซีรีส์หรือว่าเล่นอะไรก็ช่วงแรกก็โดนหนักเหมือนกันก็
อ่านคอมเมนต์ไหมอ่านคอมเมนต์ไหม
อ่านช่วงแรกอ่านแบบ อ่านจนเหมือนโรคจิตอ่ะเขาด่ามาแบบ จริงปะวะมีแว็บนึงเคยคิดว่า ไม่เชื่อ ก็เลยไปเปิด
อ๋อตอนแรกอะตั้งป้อมว่าอะไรมึง
ใช่สุดท้ายก็แบบไปเปิดดูแล้วก็แบบ
แล้ว
เออมันจริงอย่างที่เขาพูดว่ะพอมันจริงอย่างที่เขาพูดอ่ะเราก็เหมือนตกผลึกรับรู้ว่าเฮ้ยในสิ่งที่เขาพูดมันจริงแล้วเราควรแก้ไขแต่ด้วยวัยที่มันโตขึ้นผมรู้สึกว่าการรับฟังคนแล้วก็นำสิ่งที่ดีที่เขาพูดมาปรับใช้ในชีวิตมาแก้ไขอ่ะมันดีใช่ไหม
อืม เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับลีคือทิฐิน้อยลง
อ่าใช่ใช่
ทิฐิพอทิฐิน้อยลงปุ๊บก็เลยไปดูว่าตัวเองต้องแก้อะไรได้บ้างก็คือพัฒนาตัวเองจากสิ่งที่
ใช่มันพัฒนาตัวเอง
มันสามารถพัฒนาไปต่อได้อะ
ใช่แล้วผมรู้สึกว่าบางทีมันไม่ได้ทำให้เราเป็นนักแสดงที่ดีขึ้นแค่อย่างเดียวแต่มันทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นและมีมารยาทขึ้น
เย้
ก่อน record คุยกันรู้สึกถึงความเป็น introvert กันทั้งคู่
จริง
อยากรู้ว่าอันนี้พูดถึงได้ไหม
พูดได้พูดได้คือคนอ่ะมองภาพว่าเราเป็นแบบเป็นนางออกไปเจอผู้คนออกไป
พูดได้อะ
entertain ออกไปอะไรอย่างเงี้ยแต่มานั่งนึกในหัวใจตัวเองแล้วอะชอบอยู่คนเดียวว่ะ
ผมเนี่ยหลายคนรอบตัวผมค่อนข้างชินแล้วก็เลิกคบผมไปเยอะมากสมมุติว่ามาหาผมแถวบ้านผมก็ไม่ออกคือถ้าเพื่อนมาผมปิดประตูบ้านใส่เลยบอกกูไม่อยู่
อ๋อนั้นหนักเหมือนกันเนาะ
คือผมรู้สึกว่าผมเป็นคนห่วงพื้นที่ส่วนตัวผมมากแล้วผมชอบอยู่คนเดียวมาก
เออ เออ
แต่เวลาที่เรามาทำงานเงี้ยเราเข้าใจว่ามันเป็นพื้นที่ในการทำงานแล้วคนที่ทำงานด้วยกันนะเราไม่ได้เกลียดกันแต่เวลาบางทีที่เป็นเวลาที่อยากอยู่คนเดียวเงี้ยอ่ะบางทีไลน์ก็ไม่ตอบ
อืม
ไม่ยุ่งกับใครเลย
เหมือน30 ปีมันสอนเราว่าแบบนี้มันเป็นจุดที่สบายใจปะ
ใช่ เหมือนเราหาเจอแล้วว่าเฮ้ยเราอยู่เงียบๆของเราคนเดียว happy กว่า
แต่ก็ไม่ได้เกลียดใครนะ
ไม่แต่ไม่ได้โกรธใครนะไม่ได้โกรธนะเสร็จ
เนี่ยถ่ายละครด้วยกัน
ใช่
กับลีอ่ะเข้าฉากกันแค่ฉากสองฉากเองแล้วก็ไม่ค่อยเจอกันเนาะไม่ได้เกลียดนี่ใช่ปะ
น้อยมาก ไม่ได้ไม่เกลียดเลยรักค่อนข้างรักมาก
หรือเกลียด ค่อนข้างรักบาห่างๆเนาะไม่มาส่งสิ่งเนาะ
ก็ ผมไม่ค่อยสุงสิงกับใครได้แหละตอนถ่ายเรื่องนั้นก็คือเวลาแบบ cut ปุ๊บแล้วในห้องนักแสดงก็จะรวมตัวกันเงี้ยผมก็จะเป็นคนเดียวที่เดินออกไปแล้วบางทีพี่แก้วก็ไลน์มาถามว่าไอหมาแกไป introvert อยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยคือแต่ผมไม่ได้โกรธอะไรใครเลยนะแค่แบบอยากนั่งฟังเสียงลมอะไรแค่นั้นเอง
มันเป็นจุดที่สบายใจไง
ใช่แต่ว่าเราไม่ได้หยิ่งกันนะตอนช่วงแรกที่เข้าวงการมามันก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้
มีปัญหาปะ
มันมีปัญหามากคือช่วงแรกก็จะเป็นช่วงเรารู้สึกเหมือนไฟแรงอะพี่ก็ต้องยอมรับว่าเด็กเข้ามาเหมือนเราแบบมีกำลังทรัพย์อะที่เราสามารถเลี้ยงพ่อแม่ได้แล้วอะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเพราะงานสิ่งนี้เพราะทุกอย่างก็เลยแบบทุ่มเทตัวให้กับตรงนี้ทั้งหมดคือไปเข้าสังคมจนวันนึงมันรู้สึกว่าแบบทำงานก็เหนื่อยเนาะ
อืม เออเออเออ เออเออ
<laughs> เวลาให้ที่บ้านก็น้อย
เออ
แล้วยังเอาเวลาไปทำอย่างอื่นอีกสุดท้ายก็มองว่าแบบเราควรนอนเนาะ
นี่ว่ามันเป็นกันทุกคนเว้ยทุกคนก็ enjoy ในช่วงเวลาชีวิตส่วนตัวแล้วก็มีช่วงเวลาที่อยากจะไปพบเจอสังสรรค์มากคนมากคนมากความอะไรเงี้ย
อืม อ่า
ถ้าเรา balance สองอันนี้ได้มันก็จะ joy ไปทั้งหมด
ทุกวันนี้พี่ happy กับชีวิตปะ
โอ้
100% พี่ให้ความ happy ของพี่สักกี่เปอร์เซ็นต์
รู้สึกว่าไม่ลำบากอะสามารถเข้าถึงทรัพยากรที่เราต้องการได้เช่นอยากได้ครีมนวดที่มีเคอราตินสูงๆอยากจะเข้าถึงสปาเล็บสปาตีนอะไรเงี้ยก็ไปร้านที่เขามีผู้ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้คือเข้าถึงทรัพยากรได้เนี้ยรู้สึกว่าไม่ลำบากอะไรแต่
อ่า แล้วขาดอะไรไหมรู้สึกต้องการอะ
ขาดแมกนีเซียม
ปรึกษาแพทย์ปรึกษา
กูเพิ่งกินตับชิ้นแรกแล้วก็คงจะกินแค่นี้แหละเพราะว่าสุขภาพแบบอุบาทมากคอเลสเตอรอลดีอะไรดีแต่แบบไปพบภาวะบางอย่างที่แบบว่าอุ๊ยเราต้องหันมาดูแลร่างกายจิตใจให้มากขึ้นอาจจะต้องกลับมา firm เราจะเป็นอีอ้วนอย่างนี้ต่อไปไม่ได้เป้าหมายคือเป็นหมูที่แข็งแรง
จริงๆพี่เป็นไอดอลให้หลายคนมากนะที่เป็นคนมีหุ่นแบบไซส์แบบพี่อ่ะผมรู้สึกว่าตั้งแต่มีพี่เข้ามาในวงการบันเทิงบ้านเราอ่ะคนทั่วไปที่เราเห็นนะเริ่มมีความมั่นใจแล้วก็รู้สึก self ในตัวเองมากขึ้น
โอ้ยขอบพระคุณมากที่เล็งเห็นแต่ที่จริงก็
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
น้องๆเขาเสพสื่อเขาเสพสิ่งที่เขาชอบเขาไม่ได้มองเห็นประเทศเป็นประเทศแล้วลีเขามองเห็นโลกนี้เป็นโลกใบเดียวกันนะมันมีหลายอย่างที่เขารับมาเขาก็มั่นใจใน moment ตรงนี้เพราะถ้าไม่มั่นใจใน moment ตรงนี้เราก็ต้องไปรอให้ตัวเองถึงจุดที่ใฝ่ฝันเอาไว้แล้วถึงจะภูมิใจหรอมันก็ไม่ได้ไม่ทันอ่ะมันต้องภูมิใจนะตัวเองตรงนี้แล้วค่อยแก้ไขให้ดีขึ้นกันต่อไป
อ่าใช่ ก็คือตอนนี้ไม่ขาดอะไร
ผัวเนี่ยอยู่คนเดียวได้เพราะชอบอยู่คนเดียวเหมือนกันสนุก ก็ชักสุดๆ
วันนี้ผมก็ได้รู้จักพี่ขึ้นเยอะมากเลยนะจากที่รู้จักมาหลายปีก็ไม่เคยได้คุยกันลึกอะไรขนาดนี้เคยคุยเต็มที่เรื่องงู
จริงเหมือนกันนี่ก็ไม่ได้นั่งจับเขาคุยกับลีแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ
ใช่ ก็มันทำให้เห็นมุมที่ผมไม่รู้จักแล้วผมเชื่อว่าหลายคนนะครับก็ไม่เคยเห็นมุมนี้ของพี่เหมือนกัน ซึ่งผมต้องบอกนะว่าคนจะรักพี่มากขึ้นจากในมุมที่พี่เป็น
รักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ
ถ้างั้นพี่มีจะฝาก channel อะไรไหมฝากช่องอะไรปะ
มีไปเป็นแขกรับเชิญหน่อยเร็วไปนั่งจอยๆมาเมาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
จัดมา ดิวเลยดิวตรงนี้เลย
เดียวเลยสารพัดเพื่อนสารพัดเพื่อนที่คลอด
เอา สาร พัดเพื่อน
Channel นะคะในคลอด Channel ก็จะมีรายการหลากหลายเลยเดี๋ยวแล้วก็ไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็ฝากรายการนี้ของลีด้วยนะคะ
ครับผม กินลีอยู่ลี
กินลีลีขอให้มีโชคไล่ทุกข์ไล่โศกไล่โรคภัยของลีด้วยนะคะขอให้เฮงๆปังๆ
ครับผม สาธุครับวันนี้ก็มูกันมาแล้วต้องเฮงแน่นอนวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ปิงปองมากนะครับขอบคุณมากจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับตัวช่วยดีๆวันนี้นะครับเครื่องดื่มโพคารีสเวทนะครับเครื่องดื่มไอออนดิ้งคุณภาพมาตรฐานจากญี่ปุ่นนะครับที่วันนี้มาเติมเต็มให้ผมรู้สึกสดชื่นและมีความสุขด้วยครับแล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่า EP หน้านะครับแขกรับเชิญของกินลีอยู่ลีจะเป็นใครครับผม
มาเลยพี่เบิร์ดไปอยู่นี่แล้วนะไปพี่เบิร์ดอยู่กันเลยมาใกล้ๆเอาอาลาลาเหมือนใครรู้ป่ะพี่เบิร์ด
เหมื
กูเห็นแล้วตั้งแต่ตอนเทวาลัยแล้วกูบอกว่าพี่เบิร์ดมาไหว้องค์พระพิฆเนศด้วยเหรอ
อน คือผมมาเห็นตั้งแต่ครั้งแรกแล้วผมคิดนะแต่ผมไม่กล้าพูดแต่พี่เห็นปุ๊บพี่พูดเลยอ่ะ
พูดไปเลย